โดนท่านผู้ชมโดน โอ้ยท่านผู้ชมโดนแล้วแต้มแรกของผม เห็นกันหรือเปล่า กระดี่เหล็ก Gonot นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับ กระดี่เหล็ก Gonot สีแดงครับผมตัวนี้ หมายก็น้ำโล่งๆนะครับคอสะพาน กระดี่ Gonot โดนแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงนะครับ
あらささやりびびびびやばり。